สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเก่งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เรามาดูกันนะว่าราศีเมษเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การงานการเงินความรักนะคะ มาดูกัน ใบแรก Page of Swords ค่ะ เก้าไม้เจ็ดเหรียญ Judgment หกถ้วย สามไม้ ห้าถ้วย ห้าดาบค่ะ หนึ่งดาบค่ะ หนึ่งถ้วย โอเค อ่ะ มาดูพลังงานสิ มีไพ่ Major Arcana หนึ่งใบนะคะ เป็น Judgment เทวดาเปิดทางเปิดตา จิตวิญญาณของคุณได้ตื่นรู้ วิบากกรรมได้มา เอ๊ะ ยังไง <laughs> เขาเรียกว่า มันอาจจะมีช่วงจังหวะวิบากกรรมแหละ แต่เดี๋ยวมัน แต่วิบากกรรมเหล่านั้นเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ตื่นรู้นะคะ ถ้าเกิดคุณเจออยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันตื่นรู้แล้ว โอเค คุณพ้นนะ แต่ถ้าคุณยังไม่เจออะ คุณต้องตั้งรับด้วยสตินะคะ บางคนอาจจะเจอรักแรกพบก็ได้นะคะ แต่อาจจะมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันแหละที่ตามมา รวมถึงในเรื่องของข่าวดีที่เราอาจจะเคยพลาดโอกาสมาแล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าคุณมีโอกาสครั้งที่สองในการที่จะแก้ไขมันหรือจัดการกับมันให้สำเร็จนะคะ อืม เทวดาเปิดทางเปิดตาให้กับคุณแล้ว คุณต้องการสิ่งใด แล้วคุณเคยพลาดหวังมาร้ายต่อหลายรอบแล้ว ครั้งนี้แหละนะคะ คุณจะได้รับมัน อืม <laughs> อ่ะ มาดูซิตัวตนเป็นยังไงนะคะ ตัวตนหงุดหงิดงุนง่าน ตอนนี้ฟังคลิปแม่หมออยู่ก็อาจจะรำคาญก็ได้ เนี่ยอาจจะเป็นอิทธิพลของ Page of Swords ก็ได้นะคะ หงุดหงิด รู้สึกว่าไม่ทันใจ รอไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีปากเสียบ้างอะไรบ้างนะคะ พูดจาไม่คิดนะคะ หรือยับยั้งชั่งใจไม่ค่อยได้ หรือบางทีอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้ที่กำลังทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกว้าวุ่นใจ โอเค มัน มีแนวโน้มว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาก่อนเนาะ ข่าว ข่าวไม่ดีนะคะ ก่อนที่คุณจะได้ตื่นรู้พบเจอกับข่าวดี หรือบางทีเขาเรียกว่าสิ่งที่เรารอคอยนะมันอาจจะดีเลย์ล่าช้า แต่ถามว่าได้รับไหมได้ แต่ว่ามันอาจจะช้านะคะ เพราะว่ามันจะติดอุปสรรคเหมือนเราจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือทำให้เราหงุดหงิดใจ ทำให้เรารู้สึกกระสับกระส่ายว้าวุ่น ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ นั่นน่ะเป็นอิทธิพลของ Page of Swords นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เป็นใช้พลังงานใน Page of Swords ให้เป็นประโยชน์มันหมายถึงอะไร คุณต้องไปออกกำลังกายไปฟิตเนสวิ่งรอบบ้าน <laughs> ไปวิ่งไปใช้พลังงานไป burn นะคะ เอาพลังงาน energy ในตัวที่มันร้อนๆเนี่ยเอาไป burn ซะ อ่ะ อันนี้จะใช้ได้ผล ถ้าเป็นช่วงที่คุณหมกมุ่นกับการออกกำลังกาย อันนี้มาถูกทางละนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาในเรื่องของการงาน การงานเป็นยังไง มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนทำเกี่ยวกับร้านอาหาร ขายกาแฟ ขายน้ำ ขายอะไรเนี่ย เกี่ยวกับความสุขเนี่ย หรือบางทีเริ่มต้นกับคนรักก็ได้ เริ่มทำธุรกิจกับคนรัก หรือกับคนที่ชอบเป็นในโหมดบรรยากาศสบายๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้หาจุดฮีลใจหรือทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้นก็ไปแถวๆน้ำเนาะ แม่น้ำลำคลอง แต่ถ้าตรงไหนมันท่วม ตรงไหนมันเป็นภัยพิบัติ อุทกภัยก็ไม่ต้องไปนะคะ หรือบางคนบอกว่าไม่ต้องไปไหนไกลไม่หมอ มองลงไปเนี่ยน้ำท่วมบ้านแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงจังหวะนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็อยู่ในโหมดแบบสบายๆ ถ้าเกิดทำเกี่ยวกับอาหารการกินพวก น้ำชงอะไรแบบนี้ ก็ได้ดีนะคะ แม่หมอมองแบบนั้นนะ มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบ อืม มันมาแบบง่ายๆ แล้วเราก็ ทำไป บาง บางคนมันเขาเรียกว่ามันเป็นโอกาส ช่วงจังหวะที่เขาหาของกินยากๆ เรา นำไปเสิร์ฟเขาอย่างเงี้ย ก็จะได้รายได้ จังหวะนี้เราอาจจะได้รับตำแหน่งหรือได้โอกาสอะไรจากผู้คนรอบข้างนะคะ ที่เขาหยิบยื่นให้ก็คว้ามันไว้ซะนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ใช่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อเกี่ยวกับงานที่ทำนะคะ แต่ว่าในพื้นที่ที่คุณทำงานน่ะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะมีกัลยาณมิตรหรือมีใครที่ support คุณที่เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงใจคุณให้คุณมีกำลังใจที่จะสู้ในการทำงานนะคะ อ่าช่วงจังหวะนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สะสมมิตรภาพดีๆไว้ ก็มีแนวโน้มว่าอนาคตมันได้ support กันแน่นอนนะ การงานบางคนมีการขยับขยายไปต่อยอดทำอะไร ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของเรานะคะ มีการเดินทางไกล มีการย้ายไปทำตรงอื่น หรือเป็นช่วงจังหวะ เข้าสังคมกับ สังคมอื่นน่ะที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของเรานะคะ ไปลงเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ด้วย เป็นช่วงจังหวะของการขยับขยายเข้าหาสังคมออกอีเวนต์ออกนอกพื้นที่ ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะ ถ้าเกิดเราติดใน safe zone ที่จะต้องนั่งทำงานสบายๆอยู่ในออฟฟิศแบบนั้นน่ะมันมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่เติบโตนะคะ จังหวะนี้งานยากต้องเข้าคุณละนะ <laughs> มีโอกาสดีๆเข้ามาแหละ อันไหนที่เราเคยพลาดไปแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาให้เราได้แก้ตัวมาอีกครั้งหนึ่งโอกาสหรือตำแหน่งงานหรือบางเรื่องเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณจนมุมแล้วนะ คุณต้องอดทนทำที่นี่ไปก่อนมันมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดคุณเคยสมัครที่อื่นไว้นะคะแล้วตอนนี้คุณไปสมัครรอบใหม่เนี่ย มันมีแนวโน้มว่าคุณจะถูกเรียกตัวนะคะหรือที่รอคอย Jasmine หน้าที่การงานที่ปรารถนานะคะใครรองานใหม่มีโอกาสที่จะได้งาน แต่ว่าเราอาจจะต้องผ่าน <laughs> ความเสียใจมาก่อนอย่างเช่นสมัครงานที่นี่ไม่ได้ไปรอบสองถึงมีแนวโน้มจะได้นะคะเขาอาจจะเรียกตัวคุณ แต่ว่าในเรื่องของการงานนะก็ต้องสู้ยิบตานะไม่มีลูกฟุกนะคะ โอเคอะ ต่อมามาที่ในเรื่องของการเงินการเงินเป็นยังไงรายจ่ายเยอะแยะไปหมดเลย แต่ คุณก็สู้สุดตัวเหมือนกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดเรายังมีเงินเหลือ ถ้ามาฟังคลิปก่อนเนี่ยพยายามเก็บไว้นะคะมันรู้สึกว่ารายจ่ายมันแน่นไปหมดอะ แต่ว่าเงินทองที่เราจะได้เนี่ยมันก็อาจจะช้าๆนะคะแต่บางบางอย่างนะเงินที่เพื่อนยืมไปหรือเงินที่คุณลงทุนไปอะ มันค่อยๆเก็บเกี่ยวได้แต่ว่ามันมันได้น้อยแต่ก็อย่าเกี่ยงนะคะเก็บเล็กผสมน้อยมันก็ได้ได้เยอะเองนะแม่หมอมองว่าแบบนั้นนะคะแล้วก็ มีแนวโน้มอาจจะมีข่าวดีก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าที่บ้านทางคุณแม่อย่างเงี้ยอาจจะช่วยเหลือเราหรือมีเรื่องอะไรคือนโยบายอะไรมาช่วยในเรื่องการผ่อนปลนเกี่ยวกับการผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยมีตัวช่วยเข้ามานะคะ การเงิน ประหยัดอดออมไว้อะรายจ่ายค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ให้ระมัดระวังการเสียเงินในส่วนของออนไลน์ที่มันไม่จำเป็นนะคะหรือเอาเงินไปใช้ในเรื่องของแบบผิดประเภทอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังหรือว่าหน้าใหญ่ใจโตอยากซื้อของราคาแพงไว้อวดคนอย่างเงี้ยอันนี้ต้อง ต้องเพลาเลยนะเดือนนี้ไม่ได้เลยนะคะ อ่ะต่อมามาที่ความรักความรักเป็นยังไงราศีเมษ ความรักราศีเมษเริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะคนมีแฟนทะเลาะกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ตัวเรากับแฟนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เสียความรู้สึกกันอยู่แฟนอาจจะน้อยใจเราก็ได้หรือเราอาจจะน้อยใจแฟนก็ได้นะคะมีอะไรที่ติดค้างกันอยู่บางคนเนี่ยท้าเลิกถอยกันไปแล้วนะคะแต่ว่าตัดกันยังไม่ขาดยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์กันอยู่มีแนวโน้มที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ห่างกันมากนะคะหมายถึงแบบทะเลาะกัน สามสี่ วันหรือว่าจริงๆมันคาราคาซังอยู่เนาะแล้ว ถ้าเกิดเราคาราคาซังกันอยู่นะแม่หมอแนะนำเลยนะห้ามเด็ดขาดคือบางคนนะเลิกกันบอกเลิกกันชัดเจนนะคะจริงๆมันก็ควรน่าจะเลิกกันชัดเจนเนาะแล้วทีเนี้ย เราหรือเขาก็ได้นะอาจจะไปคว้าคนใหม่ๆมานะคะแล้วทีเนี้ยเรากลับมาคืนดีกันมันก็จะเป็นบาปต่อคนที่เข้ามานะคะว่า เฮ้ยในเมื่อตัดสินใจมาคบกับเราแล้วทำไมเธอยังวนกลับไปที่เก่าอันเนี้ยต้องระวังนะคะอย่าทำแบบนั้นเนาะ ซึ่งบางทีอ่ะพวกคุณอาจจะรักๆเลิกๆทะเลาะกันแบบนี้ตลอดนะคะ หรือใครก็ตามเนี่ยรักๆเลิกๆทะเลาะกันแบบนี้ตลอดแล้วสุดท้าย move on ไม่ได้กลับไปคบกันเหมือนเดิมแต่กลายเป็นว่าไปสร้างวิบากกรรมให้กับคนอื่นที่เข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะกลับไปหาเขา คุณก็ไม่ควรที่จะไปคว้าใครเข้ามา อืมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่กลับไปหาเขาแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดิวหรือไปตกลงกับคนใหม่แล้ว คุณก็ต้องสานต่อกับเขานะคะหรือว่าถ้าคุณจะเลิกกับเขา คุณก็เลิกให้ชัดเจนแล้วคุณค่อยกลับมาหาคนเก่าของคุณ เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คาราคาซังแบบนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ มันก็เจ็บนะคะโดยเฉพาะคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเจ็บกว่า โอเคความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้ถ้าคิดว่า ทะเลาะกันแล้วเลิกกันจะไปคว้าคนใหม่ ไม่ต้องคว้านะคะแม่หมอมองว่าคุณควรจะอยู่กับตัวเองนะคะรวมถึงแฟนคุณด้วยเนาะ ควรจะอยู่กับตัวเอง เอาประเด็นพวกคุณให้มันเรียบร้อยนะคะเพราะ Six of Cups มันตัดกันไม่ขาดมันกลับมาวิบากกรรมมันยังไม่หมดเนี่ย Judgment กลับเข้ามายังตัดกันไม่ขาดยังไงก็วนกลับมาต้องมา สู้รบปรบมือกันใหม่นะคะวิบากยังไม่หมดนะจนกว่าจะหมดนะคะ อ่ะมองว่าในช่วงจังหวะนี้ความสัมพันธ์ตัดกันไม่ขาดเดี๋ยวก็ให้อภัยการเริ่มต้นกันใหม่สำคัญอย่าไปเอาคนใหม่เข้ามาสงสารเขานะคะ อ่ะ มาที่ไพ่ Oracle ความรักราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรสิงหาคมนี้ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ Coffin โลงศพนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนถ่ายก็ได้นะคะ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่ไม่ดีที่ทะเลาะกันที่ไม่เข้าใจกันน่ะฝังมันลงไปไม่ต้องขุดมาพูดกันอีกแล้วนะคะ หรือบางคนน่ะอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการเริ่มต้นใหม่ก็ได้กลับไปเคลียร์ใจกับคนเก่าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อาจจะตัดสินใจที่จะเริ่มต้น ชีวิตความรักใหม่ก็ได้หรือว่าพวกเราอาจจะมีการตกลงกันใหม่นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักคุยกันให้เข้าใจเคลียร์กันให้เข้าใจ อันไหนที่คิดว่ามันเป็นประเด็นมันเป็นเรื่องราวที่ฉุดรั้งความรักของเราทั้งคู่ไว้ ห้าปีสิบปีสองเดือนสามเดือนหนึ่งวันกลับมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆเนี่ยอันเนี้ยต้องเคลียร์ถ้าเคลียร์ได้ก็ไปต่อกันได้นะคะแต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้แล้ว บอกว่าไม่ต้องขุดมาพูดแล้วเราก็ยังเอากลับมาพูดกันอีกเนี่ยแล้วมันก็ทะเลาะกันอยู่แบบนี้วนลูปนะคะ บางที ถ้าเกิดบทเรียนเหล่านี้มันไม่ได้สอนอะไรพวกเราได้ดี อืมมันก็จะเป็นปัญหาของพวกเราแบบนี้แหละคาราคาซังไปเรื่อยๆ ต่อมามาที่ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงติดค้างอยู่กับคนเก่าอยู่นะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้เขาอาจจะเลิกกับคนเก่าของเขามาแล้วทีนี้มาคบกับเราแต่ก็ความสัมพันธ์มันไปได้ไม่สุดสักทีอยู่ได้แบบไม่มีสถานะนะคะเพราะที่ว่างตรงนั้นเขาเอาไว้ให้คนเก่าของเขาหรือเปล่า อันนี้ต้องถามใจตัวเราเองนะคะว่าเราทนอยู่ในแบบไม่มีสถานะมานานแค่ไหนแล้วเจ็บปวดหรือเปล่านะคะมันเป็นมะเร็งที่เกาะกินใจเราอยู่หรือเปล่า การที่เราไปสงสารเขานะสงสารเขาเอ็นเราขาดเนี่ยมันก็ไม่โอเคนะสงสารตัวเองบ้างนะคะ อ่าณจังหวะนี้บางคนอาจจะเริ่มมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะยังตัดกับคนเก่าไม่ขาดคุณอาจจะยังคุยกันอยู่แล้วมันคาราคาซังกันไปทุกฝ่ายเลย ทั้งเราแล้วก็คนใหม่ที่เราไปคุยด้วยนะคะมันกลายเป็นเหมือนวิบากกรรมที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่านะคะะต้องถามตัวเราเองหนึ่งถ้วยก็มีโอกาสที่รักใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้นะคะ บางคนกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าหรือกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะแม่หมอไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อืม มันยังไงนะคะมันจะแบบถูกยกระดับเปิดเผยเป็นแฟนต่อสังคมได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่เหมือนแบบความผูกพันมันยังตัดไม่ขาดอะถ้าวิบากกรรมมันยังไม่หมดก็ตัดไม่ขาดหรือว่าใครบางคนยังตื่นรู้ไม่พร้อมกัน ความสัมพันธ์มันก็ดูเหมือนคาราคาซังอยู่แบบนี้นะคะอ่ะ มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้มีการพบเจอกันมีการไปเดทกันใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณน่ะมีแนวโน้มที่จะติดต่อเข้ามานะคะ ติดต่อเข้ามาที่ห่างหายไปน่ะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนัดกันไปเดทพูดคุยกัน <laughs> พูดคุยกันหลายรอบจังเลยพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีการเดทกันเกิดขึ้นนะคะพบเจอพูดคุย อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ก็ ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะถ้าเกิดคุณอยากได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้อง เริ่มขอสถานะเขาแล้วนะพูดคุยถ้าเกิดมันไม่ได้เนี่ย เราจำเป็นต้องไปหรือเปล่านะคะไปหาสิ่งที่ดีกว่านะคะ ใครบางคนก็มีคำหวานให้กับคุณชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็ผ่านไป แบบนั้นหรือเปล่า อ่ะยังไงก็ใช้โอกาสในการพบเจอกันเนี่ยการกลับเข้ามาเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ดึงดูดกันแหละที่กลับเข้ามา ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ในการเคลียร์ในการคุยเรื่องสถานะจะดีกว่าเนาะ อ่ะต่อมามาที่ราศีเมษคนโสดคนโสดเป็นยังไงติดค้างกับคนเก่าอยู่หัวใจยังไม่พร้อม move on นะคะคนเก่าคาราคาซังอยู่เนี่ยมีแนวโน้มคนเก่าเข้ามานะคะหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่เรา แอบชอบก็ได้หรือเคยสานสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยก็เป็นไปได้ที่กลับเข้ามานะคะวิบากกรรมมันยังไม่หมดเนาะเรื่องราวมันกลับเข้ามานะคะมีการเริ่มต้นกันใหม่ เนี่ยความรักหกถ้วยสายสัมพันธ์ตัดไม่ขาดหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อนเก่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน judgment อะหกถ้วยนะคะ ตัดกันยากอะมันมีในเรื่องของ วิบากที่มีเข้ามานะคะหรือพบเจอรักแรกพบแต่มันเป็นห้าถ้วยตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาน่ะเขา move on ได้จริงหรือยังเขาคาราคาซังอยู่หรือเปล่าหรือตัวเราเองหรือเปล่าที่คาราคาซังกับคนเก่าๆสเปคเก่าๆนะคะหรือยังคุยอยู่กับใครแล้วมัน move on ไม่ได้ อืม มีแนวโน้มถ้าแบบนี้ชิ่งมาแบบนี้มีแนวโน้มรักเก่ากลับขึ้นมาแต่ทีนี้เก่าขนาดไหนนะเก่าในชาติภพปัจจุบันหรือเก่าจากชาติภพที่แล้ว <laughs> ถ้าเกิดเราเพิ่งเจอใหม่แล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันดึงดูดมากๆเนี่ยให้คิดไว้เลยว่านั่นน่ะคือเก่าจากอดีตชาตินะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าๆเข้ามาสานต่อก็เก่าในชาติภพปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านั้นก็อาจจะเป็นอดีตชาติของเรานั่นแหละ แต่ต้องสำรวจตรวจสอบเนี่ยห้าถ้วย เลิกกับแฟนมาแล้วน่ะเลิกกันจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะต่อมา หรือแบบ move on ได้หรือยังไม่ใช่แบบพอเขาทักมาแล้วก็เธอก็กลับไปคืนดีกับเขาแล้วฉันล่ะนะคะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่านะคะ หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอนี่ มาแล้ว <laughs> นักร้องในตำนาน <laughs> อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะความรักราศีเมษคนโสดเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันสิ Healthy Choice นะคะ Self Love and Self Care Being happy แหละ <laughs> Love and Light นะคะ ยังไงนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมีทางเลือกมีโอกาสที่จะเลือกนะคะคุณเลือกได้นะคะแล้วแต่ก่อนที่คุณจะเลือกมันหมายถึงว่าคุณต้องมีสติไงคุณต้องพ้นจากในเรื่องของความหลงช่วงจังหวะนี้เลือกไม่ยาก <laughs> ไม่หมอหนูไม่มีตัวเลือกเลยอืมไม่เป็นไรนะคะ เราเลือกที่จะรักตัวเองได้นะคะความรักที่ไม่ทำร้ายเราความรักที่มันเฮลตี้ความรักที่มันเป็นเหมือนผักผลไม้เป็นอะไรที่ออร์แกนิกเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะเป็นอะไรที่ไม่ต้องปรุงแต่งเติมอะไรเยอะแยะนะคะความรักที่มันปรุงแต่งเติมอะไรเยอะแยะ แตกต่างจากตรงนี้ยังไงอาจจะเป็นแบบอะไรที่สตรอเบอรี่ เยอะๆอย่างเงี้ยนะหรือแบบอะไรที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้คุณรักให้คุณหลงหลอกให้คุณรักหลอกให้คุณหลงล่อลวงล่อหลอกคุณบอกว่าคุณจะได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะคุณรักเขาจะดีอย่างนั้นอย่างนี้หว่านล้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะตกไปเป็นทาสเขาหรือโดนเขาหลอกนั้นอ่ะเออมันเรียกว่าความรักที่มันมันหลอกลวงนะคะ <laughs> ปรุงแต่งขึ้นมานะคะไม่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะจังหวะนี้คุณมองก็รู้นะว่าอะไรที่มัน healthy ต่อคุณหรือเหมาะสมกับคุณถ้าเกิดหาไม่ได้ในช่วงนี้ปล่อยผ่านนะคะบางวิบากกรรมมันมีเข้ามาแต่เราเลือกได้ว่าเราจะรับวิบากกรรมนั้นหรือไม่รับ ถ้าใครบางคนที่ดูเหมือนชีวิต toxic มากเลยแต่ยัง มาหว่านเสน่ห์ให้เราหลอกให้เราไปรักกับเขาบอกอนาคตว่ามันจะดีนะคะ แล้วเรารู้ว่าเราเจอเจ้ากรรมนายเวรเจอวิบากกรรมเหล่านั้นนะคะที่ทำให้เราหลงไหลโงหัวไม่ขึ้นนั่นน่ะคือวิบากกรรมที่เราเจอนะ แต่ถ้าคุณมีสติหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยเตือนคุณบอกคุณนะคะคุณจะพ้นจากวิบากกรรมนั้นได้นะคะพ้นคือเราไม่ต้องไปรับทุกข์เหล่านั้นหรือว่าไม่ต้องไปรู้สึกเป็นทุกข์ กับสิ่งเหล่านั้นแต่บางทีแม่หมอต้องบอกว่ามันเลี่ยงยากเพราะมันคือวิบากกรรมอ่ะมันคือกรรมที่เราเคยทำมาก่อนนะคะบางทีเราก็ต้องได้ชดใช้ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะแต่จำไว้ว่า อย่าทุกข์นาน นะจงมีสติแล้วก็จงให้อภัยในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้อภัยเขาปลดปล่อยเขาเอาโหสิกรรมรวมถึงตัวเราด้วย ให้แบบในทิศทางของมัน เป็นเป็นบุญน่ะ เป็นนักบุญนะคะให้ไปแล้วไม่หวังคืนไม่ได้แบบสาปแช่งอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ผูกพันไม่ผูกกรรมไปในอดีตในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดเราเหมือน จองล้างจองผลาญสาปแช่งอะไรเขานะคะเป็นเดือดเป็นแค้นเนี่ยนี่นี่คือการผูกเวรผูกกรรมต่อไปในชาติภพหน้านะคะ ชาติภพหน้าคุณก็จะไปเจอเขาอีกอืมซึ่งบางทีคุณก็จะไปทำแบบที่เขาก็ทำกับคุณในชาติภพนี้นะคะแล้วเขาก็จะผูกใจเจ็บกับคุณแล้วเขาก็จะตามไปเอาคืนคุณในชาติภพถัดไปอืมมันเป็นอะไรที่ไม่จบไม่สิ้นเนาะอืมนั่นแหละดังนั้นเลือกอะไรที่เหมาะสมที่ดีกับคุณนะคะและถ้าเกิดเราเจออะไรที่มันเป็นพิษเราก็สามารถที่จะเคลียร์ออกไปจากชีวิตเราได้ หรือเราเลือกที่จะเปลี่ยนจานอาหารเหล่านั้นไปเป็นจานอาหารใหม่ได้แน่นอนคุณมีสิทธิ์เลือกคนโสดคนโสดมีสิทธิ์เลือกแน่นอนนะคะจังหวะนี้ อย่างที่บอกมีคนเข้ามาคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะคะแต่ซึ่งมันพ่วงไปด้วยตัววิบาก แล้วก็บางคนก็เป็นรักแรกพบด้วยถ้าแบบนี้ถ้าบอกว่า healthy choice กลับมารักตัวเองหรือว่าเลือกอะไรที่มันดีต่อคุณแสดงว่าคุณมีทางเลือกนะคะเลือกที่จะรักหรือไม่รักก็ได้ เลือกที่จะ รักแบบมีสติหรือไม่มีสติก็ได้หรือว่าเลือกที่จะ รักเขาแล้วทำร้ายตัวเองหรือเลือกที่จะรักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองดูคือสงสารเมตตากับตัวเองให้มากๆนะคะ อืมนั่นน่ะคือทางเลือกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ Move on ได้หรือยังเขาหรือคุณนะคะ เขาหรือคุณ move on ได้หรือยังอ่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมนะ ในเดือนนี้สำหรับราศีเมษ สิงหาคมนะคะไพ่มีอะไรอยากจะบอกจะแนะนำกับราศีเมษ ลัคนาเมษ ได้เป็นใบนี้ นี่คืออะไร Embarking on at Adventure นะคะ ออกเดินทางผจญภัยนะ การออกเดินทางผจญภัยของคุณเนี่ยด้วยบอลลูนเนี่ยนะคะ ให้ดื่มด่ำกับเรื่องราวมหัศจรรย์เรื่องราวที่ดีๆ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ของโลกใบนี้อ่ะ อืม ยังไงนะคะ เรื่องราวมหัศจรรย์คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน <laughs> คือเรื่องมหัศจรรย์ฉันรักเธอนะ ต่อให้มันมีอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ใช้สตินะคะ ในการบังคับทิศทางการเดินทางของคุณ บังคับความรู้สึกของคุณ ให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยให้ได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้เหมือนปล่อยตัวปล่อยใจไปกับบอลลูนเลย มันมีเรื่องราวที่ดีๆ ให้คุณได้ผจญภัย เรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจมาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะอ่าบางอย่างมันเป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์เนาะ เรื่องราวบางอย่างที่เข้ามา ไม่คิดว่าจะเจอ ไม่คิดว่า ว่าจะได้มาอยู่จุดนี้นะคะ หรือไม่คิดว่าจะได้เจอใครนะคะอ่ะ หนึ่งดาบความสำเร็จที่อยู่ไม่ไกล ความสำเร็จที่คุณคว้าได้ด้วยความเฉลียวฉลาดของคุณนี่แหละ ด้วยความไม่ย่อท้อของคุณ ความมั่นใจ หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นกับคุณนะคะ เนี่ย หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องสังคม เรื่องอะไรก็ตามนะคะ อ่า เป็นเรื่องใหม่ๆที่มีเข้ามา บางคนมีการเดินทางด้วย เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ไปลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ทุกอย่างต้องตั้งมั่นด้วยสตินะคะ ให้มีสติ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด ให้มีสตินิ่งให้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆดู มีความสุขได้ระหว่างทาง แต่อย่าไปเสีย เสียอาการอะ อย่าไปเสียสติกับบางอย่างที่มันเข้ามา ดังนั้นสติเป็นสิ่งสำคัญนะ ราศีเมษในเดือนนี้ ขอให้ราศีเมษมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ